สวัสดีครับวันนี้มาดูดวงกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ติดอีกแล้วเว้ยเฮ้ยอ่ะก่อนจะดูดวงกันนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงขอโม้นิดนึงนะครับเครื่องรางนะครับคือน้ำมันว่านนะครับมหาเสน่ห์นะครับ มวลสารอัดแน่นเต็มขวดอย่างนี้ขวดละสามร้อยบาทนะครับสำหรับคนที่ชอบบูชาเครื่องรางของขลังหรือชอบเล่นเครื่องรางของขลังในราคาไม่แพงนะครับเป็นเมตตามหานิยมนะครับทำให้ เราสามารถเจรจากับใครแล้วมันง่ายขึ้นนะครับใช้เสริมดวงความรักก็ได้นะครับสำหรับการเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองนะครับก็จะทำให้คนรักเห็นเรามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับไม่ใช่เป็นของสายพายหรือของต่ำใช้แล้วไม่มีผลเสียแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าใช้แล้วจะทำให้คนรักเรียกว่าเป็นไงอ่ะแบบเขาหลงเขารักเราอะไรประมาณนั้นนะมันไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ทำให้เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเรานะครับเอาละครับ ถ้าสนใจนะคอมเมนต์ได้นะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคนวันจันทร์ทุกคนเลยนะ เรามาดูดวงกันนะครับ ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่างไรก็ดีนะครับ ดูแล้วก็บอกต่อๆกันบ้างเนาะ เพราะว่าตอนนี้คนที่ดูคลิปค่อนข้างน้อยครับ เหมือนกับเจอคลิปน้อย นะ คลิปน้อย คนที่เข้ามาเจอจะเจอคลิปน้อยลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยอยากจะให้ฝากบอกต่อๆกันบ้างนะครับ ดูจบแล้วที่ใครที่เข้ามาดูเป็นคนใหม่ๆหรือเคยดูอยู่แล้วยังไม่ได้ subscribe ก็กดติดตามกันบ้างนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้คุณรับชมก่อนใครนะครับ และก็ที่สำคัญเนี่ยจะได้เป็นกำลังใจให้กับ พ่อหมอด้วยนะ อ่ามาดูกันเลยครับว่าเป็นไพ่อะไรกันบ้างนะครับในเดือนมกราคมนะ ดูจากตรงนี้นะครับ เปิดไพ่มาแล้วสิบใบแล้วนะครับ จากตรงนี้ที่บอกเลยว่าคนวันจันทร์ดวงค่อนข้างโทนไปลักษณะว่า กลางๆค่อนไปทางดีนะ ถ้าให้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 คะแนนดวงผมว่าออกไปทางโอเคอะนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ว่า ดีเลิศประเสริฐศรีหรืออะไรถือแบบโอ้โหมันว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเขาเรียกว่าอะไรปังปุริเย่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ขนาดนั้นนะ แต่ว่า ถ้าดูจากตรงนี้ถือว่าดีอยู่นะครับ ไพ่ใบแรกเจ้าชะตาคือหกถ้วยนะ แสดงว่าเดือนนี้นะครับ เดือนมกราคมปีหกสี่นั้นคนที่เกิดวันจันทร์จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเด็ก หรือคนอายุน้อยกว่า หรือการไปได้พบพบปะเพื่อนเก่า หรือการพบปะแฟนเก่า หรือการได้พบปะอะไรเก่าๆนะครับ การมีเกณฑ์ที่อาจจะชอบคิดถึงความหลังเก่าๆ เป็นคนที่คิดถึงแต่อดีตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือค่อนข้างเรียกว่าความทรงจำอ่ะมันจะชัดเจนนะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่นะ มันมีโอกาสที่เฮ้ยอยู่ความทรงจำมันเข้ามาในหัว หรืออาจจะบอกว่าเออเราจำเรื่องนี้ได้แม่นจังอะไรอย่างเงี้ยนะ รวมไปถึงจะเจออะไรเก่าๆ มีโอกาสได้รื้อฟื้นความทรงจำอีกครั้งนะ หรืออาจจะได้รับคำปลอบใจนะชีวิตในช่วงนี้มีโอกาสได้รับของขวัญหรือ หรือการแลกของขวัญกันด้วยนะ หรือมีคนที่มาคอยดามใจนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตาม จะเป็นศิลานีเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรเงี้ย ก็จะมีคนดามใจสำหรับคนที่ไม่ค่อยโอเคกับชีวิตในช่วงนี้นะครับ หรืออาจจะไม่ไม่รู้สึกว่าเฮ้ย ยังไงอ่ะ มันเหมือนกับคุณเฟลอ่ะ คุณก็จะมีคนมาคอยให้คำแนะนำหรือคอยให้กำลังใจ นะ บางครั้งมันจากไพ่เนี่ยเหมือนกับระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะหรือการต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวด้วยเช่นกันนะแต่ว่าคุณไม่ได้คุณไม่ได้แบบโดดเดี่ยวอะนะครับ นะหรืออาจจะด้วยว่า ในรูปไพ่เป็นเรื่องของการ เสียสละนะครับหรือการทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งเห็นไหมว่าผู้ชายคนเนี่ยเขาหัวเจ็บอะครับ คือหัวเจ็บแต่ก็ยังเอาของขวัญเอาถ้วยมาให้ผู้หญิงคนเนี่ยแสดงว่าบางครั้งในเดือนนี้มันเป็น อะไรที่เรียกว่าหลายๆคนนะครับที่เกิดวันจันทร์อาจจะเป็นช่วงของการเสียสละมากๆนะชอบทำเพื่อใครสักคนมากๆเป็นคนที่มีความเมตตาหรืออาจจะเป็นถึงว่าเป็นคนที่มีความให้เป็นผู้ให้กับคนอื่นซะจนบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะลืมมองตัวเองนะครับให้มากไปบางครั้งลืมใส่ใจตัวเองก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ คราวนี้สถานการณ์รอบข้างล่ะสถานการณ์รอบข้างเนี่ยบอกว่า จริงๆเนี่ยมีแปดเหรียญกับสามเหรียญแสดงว่าเดือนนี้นะครับเดือนมกราคมเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินที่จะเข้ามาและโดดเด่นนะครับแต่ว่าต้องระวังว่าคุณเองเป็นลักษณะคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารแล้วก็เป็นผู้ให้นะครับ ก็นั่นแหละในเดือนนี้ระวังนะครับถ้า มีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาก็ต้องอย่าใจอ่อน จนเกินไปนะแปดเหรียญนะครับกับสามเหรียญในเดือนมกราคมโดดเด่นในด้านของการทำงานเสริมงานฝีมือ ต่างๆนะจะทำเงินได้ นะหรือการลงทุนธุรกิจการลงแรงในเดือนมกราคมมันจะทำให้เงินเพิ่มขึ้น แต่ไม่เยอะต้องบอกว่าไม่เยอะนะครับมันจะขาดทุนไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ บางคนคืออย่างผมมาเคยเปิดได้ไพ่สามเหรียญนะครับก็คิดว่าได้กำไรเนอะจริงๆมันไม่ใช่บางทีก็ขาดทุนนะแต่ได้เงินเข้ามาเพิ่มขึ้นจากที่เป็นอยู่ นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนอยู่เหมือนกันแต่แปดเหรียญเข้ามาจริงๆเนี่ยเราลงทุนแล้วมันน่าจะมีโอกาสที่จะคุ้มมากกว่า ในอีกแง่นึงนะครับคือเรื่องของการทำอะไรหลายๆอย่าง ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายกับชีวิตนะแต่ดีนะครับค่อนข้างดี นะ เขาเรียกว่าในในเดือนมกราคมอ่ะคนวันจันทร์นะครับงานฝีมือโดดเด่นนะครับ หรือทำงานฝีมือค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ งานพวกศิลปะงานปั้น อะไรอย่างเงี้ยหรืองานที่เกี่ยวกับออกแบบอะไรเงี้ยถือว่าโดดเด่นนะสามเหรียญบางทีเป็นเรื่องของการที่ ความสำเร็จหรือการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่มาจากเราคนเดียวเสมอไปบางทีมันต้องมีการดีลงานกับคนอื่นด้วยนะครับถึงจะส่งผลที่ดีนะคือมันไม่ใช่มาจากเราคนเดียวนะครับหรือการทำงานหรือการทำเงินอะไรเงี้ยมันจะเป็นลำดับลำดับขั้นตอนซะมากกว่านะ เดี๋ยวดูอีกสามใบเลยแล้วกันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ได้ไปเที่ยวกับแฟนหรือเปล่าเที่ยวกับเพื่อนนะ ถ้าแฟนก็น่าจะเป็นเพศเดียวกันนะมันเป็นผู้หญิงทั้งคู่อะนะถ้าคนที่มีแฟนเพศเดียวกันก็อาจจะแบบ เนาะมีโอกาสที่จะแบบเออได้ไปด้วยกันหรืออาจจะไปกับเพื่อนก็ได้ครับช่วงนี้ออกกำลังกายจ็อกกิ้งเดินทางกับเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับได้ไปออกกำลังกายไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณแบบผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะหรือผู้ชายด้วยกันนะครับ ไพ่เด็กนะมีโอกาสได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหรือทำอะไรแบบเด็กๆอีกครั้งนะครับหรือมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมา เนี่ยมีเรื่องเงินเข้ามานะมีโอกาสได้เงินนะคนวันจันทร์นะไม่รู้แหละจากทางไหนแต่มีโอกาสได้เงิน นะมีโอกาสทำเงินเพิ่มถามว่ารวยไหมก็คิดว่ายังไม่ใช่ว่าเดือนนี้จะรวยแต่ว่าเอ้ยมันมีเงินเข้ามาแหละนะ ฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า อย่านิ่งเฉยละกันนะครับเขาเรียกว่าดวงมาบางคนนี่ดวงมาคือดวงเรื่องเงินมาแล้วแต่อยู่นิ่งๆอ่ะมันก็ไม่มันก็อาจจะยังไม่มันก็อาจจะแบบ ไม่มีเข้ามานะครับบางทีเขาเรียกว่าจังหวะมันเปิดอะแต่คุณยังนิ่งอะนะบางอย่างต้องขวนขวายด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเออ อันไหนทำเงินได้ก็รีบทำซะนะครับในเดือนในเดือนในเดือนมกราคมนะถือว่าดี คราวนี้ด้านของการงานมี The Lover กับเจ็ดคทานะครับแสดงว่าการงานในเดือนนี้บางทีอาจจะเป็นถึงว่าการได้ทำงานที่ชอบงานที่เราเลือกแล้วเราชอบเราถูกใจอ่ะทำมันใหญ่เลยในเดือนนี้นะครับค่อนข้างมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจกับสิ่งที่เราชอบถือว่าดีนะครับทำแล้วเอ้ยมัน มันเหนื่อยแต่มันสนุกอ่ะนะ ในอีกมุมคือการเลือกการตัดสินใจนะครับเลือกแล้วเหนื่อยนะต้องเลือกต้องตัดสินใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับเพราะ The Lover ขึ้นมานะ เรื่องของการคิดการตัดสินใจนะครับอาจจะต้องหมายถึงว่าคุณจะเลือกงานเลือกครอบครัวเลือกงานเลือกความรักก็ได้นะครับ ในอีกแง่นึงคือคนรักแฟนเราก็ได้นะครับอาจจะยุ่งกับงานนะจนบางครั้งไม่มีเวลาให้เรา นะมันก็ตีได้แหละความหมายแต่จะทนโทนี่แหละนะครับเจ็ดเหรียญคือเอ้ยเจ็ดคทาคือการแข่งขัน นะการแข่งขัน บางทีอาจจะไปต้องไปแข่งอะไรหรือเปล่านะครับงานที่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นงาน งานที่ต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ยหรืองานที่เราชอบอะแต่เราต้องไปแข่งกับคนอื่นแต่เหนื่อยอะมันค่อนข้างเหนื่อย แต่สำเร็จไหมผมมองว่าเลขเจ็ดมันเป็นเรื่องของมีโอกาสที่จะสำเร็จนะแต่มันไม่สำเร็จแบบฟลุกๆหรือทำนิดๆหน่อยๆแล้วสำเร็จนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ Lover ก็อย่าไปหวังมากนะครับ Lover คือบางบางทีอ่ะมันไม่ใช่ว่างานจะดีนะ ไม่ใช่ว่างานงานการงานรุ่งการงานพุ่งนะครับถ้า The Lover ขึ้นมาแบบนี้นะออกโทนกลางๆอ่ะนะเออ ประมาณนั้นซะมากกว่าแต่เจ็ดเหรียญคือมันเป็นความมุมานะพยายามนะครับก็ นั่นแหละมันจะความสำเร็จมันจากความความพยายามสุดๆอะเหนื่อยจนลากเลือดอะไรประมาณนั้นนะ หรืออาจจะไม่สำเร็จในเดือนนี้แต่มันมีผลละอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงการยืนหยัดนะกับการถูกคัดค้านนะครับหมายถึงว่าในเดือนนี้เรื่องของการงานบางทีคนวันจันทร์อาจจะ เจอการคัดค้านจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยการที่เราเออเราเลือกนู้นเลือกนี้อาจจะ ทำสิ่งที่เราชอบอะแล้วบางทีคนอื่นไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยเจ็ดคทาก็คือการที่แบบว่าเนี่ยมันมีไม้รอบๆตัวคุณอยู่ข้างหน้าแล้วคุณเอาไม้อันหนึ่งยันเนี่ยมันก็ว่าเออคุณยืนหยัดในจุดยืนของคุณ แต่อุปสรรคมันเยอะนะครับก็อาจจะเป็นถึงคนรอบข้างหรือคนอื่นอาจจะขัดแย้งกับเรานะรวมไปถึงเรื่องของการทะเลาะกัน กับเรื่องของงานนั่นแหละมีเกณฑ์ทะเลาะกันมีเกณฑ์ที่จะมีปากเสียงกันนะในภาพรวมต้องลองว่าอาจจะทะเลาะกับเพื่อนทำงานหรือจะมีการลงไม้ลงมือกันกับคนรอบข้างด้วยเช่นกันหรืออย่างน้อยอ่านเราไปอาจจะไปเห็นเหตุการณ์คนทะเลาะกัน มันก็จะเป็นโทนๆอะไรอย่างนี้แหละครับลักษณะของไพ่ที่ขึ้นมาถามว่าดีไหมผมมองว่าการงานอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อยไปทางเหนื่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เลวร้ายนะเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรัก ส่วนด้านของการเงินผมมองว่าการเงินเหมือนใช้เงินตามตามตามอำเภอใจใช้เงินจะจะแบบ จะแบบความสุขอะนะก็พอถูไถพอแบบ ถูลู่ถูกังอยู่นะครับพอที่จะประคองไปได้แต่ว่าเก็บเงินไม่อยู่ ก็คิดว่าเดือนนี้เงินหมุนเงินหมุนแล้วดีนะหมุนแล้วดีนะครับเพราะมีสามดะสามเหรียญแปดเหรียญสองเหรียญผมมองว่าเงินมันหมุนแล้วมันดีอะนะมันไม่ใช่ว่าเงิน คือไม่ได้อู้ฟู่โอ้โหการเงินปังการเงินอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเอ้ยมันหมุนได้เรื่อยๆอะนะครับฉะนั้นเนี่ยการเงินสะพัดในเดือนนี้นะครับมกราเป็นเดือนที่คนวันจันทร์เนี่ยทำเงินได้ค่อนข้างดี นะ เงินจากแดนไกลก็ได้นะครับหรือมีเรื่องของการเดินทางการเดินทางเราได้เงินนะครับแต่จริงๆเนี่ยภาพรวมคือชีวิตไปข้างหน้าเรื่องของการเงินนะแต่ว่าอย่าไปคาดหวังเยอะเพราะมันยังเป็นเงินที่แบบเข้าเข้าออกออกอยู่นะครับ ในอีกมุมนึงเขาบอกว่าบางคน นะอาจจะไปถึงว่าชีวิตภาพรวมการเงินมันยังวนลูปอยู่นะครับบางคนที่แบบเฮ้ยการเงินไม่ดีขึ้นสักทีเนี่ยมันก็ยังวนลูปอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในเดือนนี้อาจจะแบบไหลลื่นขึ้นเรื่องของการเงินแต่ว่าสภาพโดยรวมมันยังแบบเออไม่พ้นเรื่องเก่าๆอ่ะนะไม่มีก็ยังไม่มีอยู่อย่างนั้นแหละหรือยังจนยังไงก็ยังจนอยู่อย่างนั้นแต่ว่าเออมันก็อาจจะลื่นขึ้นไหลลื่นขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้แต่ว่าบางคนนะครับที่มีเงินอยู่แล้วก็อาจจะเออช่วงนี้ก็วิ่งเต้นเรื่องของเงินหมุนเงินอยู่อะไรอย่างนั้นนะครับคืออาจจะเรียกว่าต้องเป็นเงินหมุนนะนะยิ่งทำงานธุรกิจค้าขายอย่างเงี้ยนะต้องคอยหมุนเงินอยู่ตลอดนะแต่เงินสะพัด นะแต่ในภาพรวมก็เป็นไปได้ว่าหลายๆคนก็นั่นแหละเหมือนกับคิดไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังอ่ะนึกจะใช้ก็ใช้นะครับเอาความสุขเข้าว่าไว้ก่อนแล้วรวมไปถึงจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับผู้ชายที่เป็นราศีธาตุน้ำผู้ชายหน้าตาหล่อ นะครับผู้ชายจากแดนไกล จะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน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 ทองทองกับคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะ อ่าอีกเรื่องนึงคือเรื่องของงานส่งออกนะการส่งออกการค้าขายแดนไกลถือว่าดีนะครับทำได้นะ อ่ะต่อไปเรื่องของความรักดีกว่าเนาะไพ่ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสามไม้กับ เอ่อ แปดดาบนะผมมองว่าจริงๆเนี่ยในภาพรวมดวงค่อนข้างดีนะครับยกเว้นเรื่องของความรักนะครับถ้าโสดก็คิดว่าอาจจะรู้สึกว่า ให้อยู่ๆทำไมมันหายไปวะที่คุยๆกันอยู่อะนะครับคนที่ยังคุยๆกันอยู่อยู่มันหายไปหรือมันอยู่ๆมัน ขาดการติดต่ออะไรประมาณนั้นนะครับคนรักหรือตัวคุณอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า อ่ะอ่ะยังไงดี เหมือนกับความรักในเดือนเนี่ยมันเหมือนกับอยู่สภาวะที่แบบเออ ทำอะไรก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเดือดร้อนนะ เดือดร้อนเพราะคนรักบางทีคนรักนำปัญหามาให้ นะถามว่าสมหวังไหมที่คุยคุยกันอยู่มันยากนะครับคิดว่ายังไม่ไม่ ไม่ มันไม่น่าจะสมหวังนะการที่ให้ผมเดานะคิดว่าแนวโน้มไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะครับถ้าโสดก็คิดว่ายังมีคุยคุยกันอยู่ แต่ว่าสังเกตว่าสาม ไม้กับแปด ดาบเนี่ยคือเขาหันหลังให้เราอะนะคิดว่าเดือนนี้คนรักหันหลังให้นะครับอึดอัดใจอะแต่ทำอะไรไม่ได้อะ ถ้าเขาหันหลังให้คือมันก็ไม่มีช่องทางที่จะไปง้อหรือไปทำอะไรมากไปกว่านั้นได้แต่ได้แต่อยู่นิ่งๆแล้วตั้งรับกับมันได้แต่อยู่กับอยู่รอไปกับมันอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องของความรักก็ถือว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในภาพรวมผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเอาล่ะมันมี The Lover กับหกถ้วยในเซตเนี่ยมันก็มันก็มีโอกาสคืนดีกันนะ คนรักเก่าก็มีโอกาสกลับมาหรือถ้ากับแฟนก็คือจะมีมีการคุยกันเคลียร์กันดีกันได้อะไรเงี้ยไม่เชิงว่าเคลียร์กันดีกว่าอาจจะมีการดีกันนะไม่แน่หรอก แต่เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นละกันนะครับในเดือนมกราคมแต่จะเป็นโทนๆนั่นแหละนะครับเดือดร้อน อย่างน้อยที่สุดอะอ่าถ้ามัน ไม่เลวร้ายมากก็อาจจะอย่างน้อยที่สุดก็คือเดือดร้อนเพราะคนรักนะครับหรืออาจจะอึดอัดใจนะครับถูกตีกรอบนะแต่สามไม้คือเขาหันหลังให้เรานะครับ อ่านดูออราเคิลเลยละกันนะครับขออีกใบนึงให้มันกระจ่างแล้วว่าเออมันจะเป็นทิศทางไหนนะ แป๊บนึงนะครับเกรงมากในการเลือกไพ่โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนขอค่อยๆเลือกก่อนเฮ้ยเกรงมากเลยอ่ะเอาจริงๆ อ่ะเลือกเลยแล้วกัน Love yourself first นะครับ Your self respect makes you more romantic Collie นะครับ attractive นะครับเดือนนี้รักตัวเองดีกว่าเอาเป็นว่าไพ่บอกมาเลยว่ารักตัวเอง นะดีที่สุด นะครับเดือนนี้ไปอย่าไปอะไรกับใครมากเนาะ ไพ่สรุปนะครับคือ ราชินีคทานะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าดวงคุณ มันจะดีไม่ทางไหนเนี่ยคุณจัดการมันได้นะครับปัญหาทุกอย่างไม่เกินความสามารถที่จะจัดการของคุณนะครับ ถ้าไม่ดีอะไรมันไม่ดีก็เปลี่ยนตัวเองออกจากตรงนั้นซะหรือคุณมีแนวโน้มที่จะเออทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในรูปแบบที่ว่าเออคุณ จัดการมันได้หรือ control มันอยู่นะครับในอีกมุมคือการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยเช่นกันนะครับ อ่ามาดูต่อนะครับในเรื่องของ ในเรื่องของอ่าเรื่องของเลขนำโชคนะจริงๆผมไม่คิดว่าคนวันจันทร์นะครับจะมีโอกาสในเรื่องของการถูกหวยนะหรือโชคลาภลอยๆเข้ามานะครับแต่เป็นเงินจากการลงมือทำซะมากกว่านะครับจากการเจรจาติดต่อประมาณนั้นนะ แต่เลขนำโชคก็คือเลขแปดเลขสามนะครับเป็นเลขนำโชคของคุณเลขสองก็เป็นเลขนำโชคของคนที่เกิดวันจันทร์ สีนำโชคคือสีทองนะครับเพราะมีแต่ไพ่เหรียญเยอะเหมือนกันนะ ในด้านของ ไพ่ใหญ่นะครับมี อ่ากี่ใบวะหนึ่งใบเนาะหนึ่งใบนะครับมีหนึ่งใบเองอ่ะอืมเดือนนี้มันคิดว่าเป็นเดือนที่ยัง คิดว่ามันมันน่าจะมีเรื่องของทางเลือกเข้ามานะครับเรื่องของความรักเข้ามาแต่ผมไม่แน่ใจมันแปดดาบอะมันแปดดาบบางที ไปแซบเด็กแบบว่าติดคุกอะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจ ตอบยากครับตอบยากเหมือนกันแต่คิดว่ามันไม่ดีละกันนะครับโทนไปทางไม่ดีเท่าไหร่อึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ถึงกับเข้าขั้นเลวร้ายสุดๆไหมก็ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็นั่นแหละมันทรงๆอ่ะมันอึดอัดใจมันทรงๆไปหมดเรื่องของความรักนะรู้สึกว่า ไม่ไม่มันน่าจะมีปัญหาละกันอ่ะเป็นว่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ผมตอบยากว่าจะไปทางไหนนะแต่มีหกถ้วยด้วยก็ บางคนก็มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเด็กนะหรืออาจจะคนรักเก่าอย่างเงี้ยนะครับแต่เลเวอร์เข้ามา ในเดือนนี้เนี่ยแหละเรื่องของความรักจะมีอิทธิพลเหมือนกันกับคุณนะครับ สุขภาพระวังในเรื่องของกระเพาะลำไส้นะ เดือนนี้มีโอกาสทำบุญของคู่เป็นการเสริมดวงชะตานะครับโดยรวมแล้วคนวันจันทร์ในเดือนมกราคมไม่เลวร้ายเลยนะครับก็ขอให้คนวันจันทร์นั้นมีความสุขมากๆนะครับเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้าพูดไวไปหรือพูดอะไรสะดุดไปต้องขออภัยด้วยนะครับดูจบแล้ว subscribe ไลค์แชร์บ้างนะพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ